สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะทำขนมเปียกปูนอ่อนกะทิสดกันค่ะ รับรองถ้าใครได้ทานสูตรนี้ติดใจกันทุกคนเลย วิธีทำก็ง่ายมากๆ แถมเรายังสามารถมาจัดจานสวยๆแบบนี้ได้อีกด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ มาที่วัตถุดิบกันก่อนนะคะ ก็จะมีน้ำตาลมะพร้าวค่ะ น้ำตาลทรายขาว แป้งข้าวเจ้านะคะ แล้วก็จะเป็นแป้งเท้ายายม่อมค่ะ งานะคะ แล้วก็จะเป็นตัวกะทิค่ะ เกลือนะคะ แล้วก็ใบเตยค่ะ น้ำปูนใส เราไปเริ่มทำน้ำใบเตยกันก่อนนะคะ เราจะใช้ใบเตยประมาณ 9-10 ใบนะคะ ให้เพื่อนๆนำมาซอยใบเตยให้เป็นเส้นละเอียดแบบนี้เลยนะคะ จะได้ปั่นง่ายขึ้น นำใบเตยที่เราหั่นละเอียดแบบนี้เติมน้ำลงไปนะคะ แล้วก็ปั่นให้เขาละเอียดเลยค่ะ หลังจากที่เราปั่นจนเขาละเอียดแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปกรองด้วยผ้าขาวบางค่ะ เพื่อคั้นน้ำใบเตยออกมา คั้นออกมาแบบนี้เลยนะคะ หลังจากที่เราคั้นน้ำใบเตยออกมาแล้วนะคะ เราจะใช้อยู่ที่ประมาณ 300 ml ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นส่วนของแป้งข้าวเจ้าค่ะ แป้งเท้ายายม่อมนะคะ แล้วก็น้ำปูนใสค่ะ 400 ml ใส่เข้าไปเลยค่ะ น้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำตาลปี๊บนะคะ น้ำตาลทรายขาวค่ะ เราจะคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ ให้น้ำตาลละลาย ใส่น้ำใบเตยลงไปเลยค่ะ คนให้ส่วนผสมเข้ากันดีเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปคั่วงากันก่อนดีกว่าค่ะ ใช้งาขาวแบบนี้นะคะ เพื่อนๆใช้ไฟอ่อนๆในการคั่วนะคะ แล้วก็คอยคนเขาไว้ตลอดนะคะ เดี๋ยวงาเราจะไหม้ หลังจากที่งาเปลี่ยนสีออกมาเป็นสีเหลืองอ่อนๆแบบนี้นะคะ ก็ใช้ได้แล้วค่ะ ตอนนี้กลิ่นงาหอมมากๆเลย เราไปเริ่มกวนขนมกันค่ะ ใช้ไฟกลางนะคะ เทตัวแป้งที่เราผสมเอาไว้ลงไปเลย และเราก็จะใช้วิธีการคนเขาไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ จนกว่าจะกลายเป็นตัวแป้งเหนียวนุ่ม สักครู่เดียวเนื้อแป้งเราก็จะเปลี่ยนฟอร์มเป็นแบบนี้เลย คนต่อไปอีกสักครู่หนึ่งนะคะ ให้ตัวแป้งใสแล้วก็เหนียวนะคะ คนไปทางเดียวกันค่ะ ตอนนี้เริ่มใสแล้วนะคะ ตัวแป้งเรา คนต่ออีกสักนิดนึงนะคะ เราต้องการให้เขามีความเหนียว แต่ว่าไม่ได้อยากให้เซ็ตตัวแข็งเหมือนเปียกปูนที่เป็นชิ้นๆนะคะ ต้องการให้มีความเหลวระดับหนึ่ง ใช้ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปทำน้ำกะทิต่อ น้ำกะทินะคะ 200 ml ค่ะ แล้วก็เราจะเติมเกลือลงไปปลายช้อนนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะเติมแป้งข้าวเจ้าลงไปค่ะ เราจะละลายเขาด้วยตัวหัวกะทินี่แหละค่ะก่อนที่จะใส่ลงไปในหม้อนะคะ ใส่แป้งข้าวเจ้าละลายลงไปค่ะ คนจนเดือดใช้ได้แล้วค่ะ หลังจากขนมเราอุ่นแล้วเราจะตักใส่ถุงบีบนะคะ หัวบีบก็เลือกได้ตามใจชอบเลยนะคะ บีบลงไปแบบนี้ค่ะ แล้วแต่เราจะดีไซน์เลยนะคะว่าอยากได้เป็นรูปแบบไหน เราอยากให้ขนมไทยของเรานะคะ เป็นแบบสไตล์ฟิวชั่นสวยๆอย่างนี้ เราก็อาจจะหาแก้วสวยๆแบบนี้มาใส่ก็ได้นะคะ นะคะ บีบใส่ไปเลยค่ะ เพื่อจะเห็นว่าขนมเปียกปูนอ่อนเรานะคะ จะมีลักษณะเหลวกว่าเปียกปูนที่เป็นชิ้นนะคะ หลังจากบีบเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะโรยตัวกะทินะคะ ที่เราเคี่ยวเตรียมไว้นะคะ เป็นครีมกะทินะคะ เพราะเขาจะมีความแบบแป้งๆนิดนึง ซึ่งมันจะเข้ากันดีกับขนมยิ่งส่งให้ขนมเรายิ่งอร่อยมากขึ้นนะคะ เพราะว่าตัวกะทิเขาจะมีความเค็มๆนิดนึงค่ะ เข้ากันดีกับขนมที่มีความหวานอ่อนๆ มันจะช่วยให้ขนมเราอร่อยขึ้นมากๆเลยค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะ งาคั่วนะคะ โรยลงไปนิดนึงค่ะ เพิ่มความหอมแล้วก็เป็นรสสัมผัสให้กับเขานะคะ แค่นี้เองค่ะ ตกแต่งจานเพิ่มอีกนิดหน่อยนะคะ ก็จะได้ขนมเปียกปูนอ่อนแบบสวยๆ ขนมไทยแบบฟิวชั่นแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราไปลองชิมกันดูดีกว่านะคะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไงบ้างความเค็มอ่อนๆ ความมันของกะทินะคะ มันจะยิ่งส่งให้ขนมเรามีความอร่อยมากขึ้นเลยค่ะ ลองทำดูนะคะ